สวัสดีครับ ผมพลไทยคมออโต้คาร์กลับมาอีกครั้งนะครับกับในช่วงผมว่ามันน่าซื้อ วันนี้ผมมี PPV น่าสนใจคันหนึ่งมานำเสนอนะครับ Mitsu Pajero สองจุดสี่ GT Premium ตัว Elite Edition ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบ ทำไมมันถึงน่าซื้อเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ภาพโดยรวมคันนี้นะครับ รถเดิมหมด ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ มือเดียวออกห้าง กุญแจครบชุดนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น Elite Edition นี่นะครับ จะมี อักษร Pajero Sport ที่ฝากระโปรงหน้ามาด้วยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นกอสซี่ดำสองชั้นนะครับ มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light นะครับ และตัวนี้นะครับมีที่ฉีดไฟมาด้วยนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อไฟหน้าเปิดเท่านั้นนะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบแปรผัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ สำหรับล้อรุ่น Elite Edition นี่นะครับจะเป็นล้อลายนี้สีดำเท่านั้นนะครับมาพร้อมด้วยยางขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ รุ่นนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับ สำหรับรุ่น Elite Edition นะครับจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับสีน้ำตาลโคเล่มูเล่ ช่วยลดความร้อนได้พอสมควรเลยนะครับกรณีที่จอดรถตากแดด ทาง mitsu เคลมมาว่าไม่ร้อนนะครับ วัสดุแผงข้างก็เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นหนังสีน้ำตาลตัวเดียวกันนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ เบาะด้านหลังมีที่เสียบ ไอโซฟิก ในส่วนด้านหลังตรงกลางนะครับจะมีที่เสียบ ยู เอส บี มาสองจุดด้วยนะครับพร้อมที่เสียบไฟบ้านมานะครับ รุ่นนี้มีจอทีวีกลางหลังมาให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีระบบ Cruise Control มาด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับจะมี Airbag มาสี่จุดนะครับรวมเบาะคนขับ อย่างละตัวด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิโลนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ mitsu มาด้วยนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเสียงมาจากโรงงานนะครับ มีเนวี่มาด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ในส่วนแอร์นะครับจะเป็นแอร์ดิจิตอล ปรับอิสระแยกซ้ายขวานะครับ แอร์ด้านหลังก็เปิดปิดได้จากด้านหน้าตรงนี้เหมือนกันนะครับ มีระบบกรองแอร์นาโนอิมาด้วยนะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์แปด speed นะครับถ้าเราอยากจะขับเป็นเกียร์ธรรมดาก็ดันไปทางด้านซ้ายนะครับ ปรับขึ้นคือบวกเกียร์ปรับลงคือลดเกียร์นะครับ หรือว่าจะมาปรับที่ paddle shift ตรงพวงมาลัยนี่ก็ได้นะครับด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นลดเกียร์ด้านขวาไปเป็นบวกเกียร์นะครับ รุ่นนี้มีระบบเตือน จุดมุมอับ blind spot มาด้วยนะครับ รุ่นนี้กระจกมองหลังจะเป็นตัดแสง auto นะครับแล้วก็ สำหรับตัวนี้นะครับจะมีระบบ การเตือนการชนด้านหน้ามาด้วยนะครับ สำหรับรุ่น Elite Edition นะครับด้านท้ายนะครับจะมีสติกเกอร์ Elite Edition มาด้วยนะครับแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับจะเป็นสีดำนะครับหลังคาดำด้วยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับ ฝาท้ายรุ่นนี้เปิดด้วยไฟฟ้านะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ เบาะด้านหลังนะครับสามารถพับราบลงไปได้นะครับ เราดึงคู่นี้ก่อนนะครับให้ที่นั่งแถวหลังนะครับราบลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ดึงด้านข้างนี้นะครับ ทีนี้ก็จะราบเสมอกันเลยนะครับเพิ่มพื้นที่ได้พอสมควรเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับไม่มีล้ออะไหล่นะครับจะมีเป็นตัวปั๊มลมมาแทนนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำยาปะยางฉุกเฉินนะครับ สำหรับราคาปาเจโร่คันนี้นะครับถูกกว่าป้ายแดงเกือบ สี่แสน บาทเลยนะครับ ผมขอเสนอราคาขายที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตบูโรดีจัดได้เต็มนะครับผ่อนที่ สองหมื่นหนึ่ง พันแปดร้อยสี่สิบ บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้า นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Pajero คันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้กับไทยคมออโต้คาร์ผมว่ามันน่าซื้อ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ